คืออยู่ตรงนี้เนี่ยมันมีปัญหาเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรกันเนี่ย ก็หมายถึงว่าความเจริญหรือว่าการศึกษาอะไรยังเข้ามาไม่ถึงอะไรต่างๆเนี่ยก็คือยังเป็นปัญหาเกี่ยวกับการสัญจรไปมา สู่ในตัวเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ในอดีต หมู่บ้านผาหมีตั้งอยู่ใกล้กับเส้นทางลำเลียงยาเสพติดไปยังสามเหลี่ยมทองคำที่อยู่ห่างออกไปเพียง 50 กิโลเมตร จึงเกิดการสู้รบระหว่างชนกลุ่มน้อยผู้ค้ายาเสพติดอยู่เสมอ แต่ถึงแม้ว่าเมื่อ 42 ปีที่แล้ว หมู่บ้านผาหมีจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย พระเจ้าแผ่นดินไทยก็ได้เสด็จมาดูแลทุกสุขชาวบ้านผาหมีอย่างไม่หวาดกลัวอันตราย ชาวอาขาที่บ้านผาหมีแห่งนี้เคยมีอาชีพปลูกฝิ่นและทำไร่เลื่อนลอย ทุกคนล้วนแต่มีชีวิตที่ยากจนข้นแค้น กระทั่งในปีพุทธศักราช 2513 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ และเป็นที่มาของภาพประวัติศาสตร์ชุดพระราชาขี่รอก ซึ่งภาพถ่ายชุดนี้ได้กลายเป็นสมบัติอันล้ำค่าของชาวอาขาบ้านผาหมีทุกหลังคาเรือน
ก็หลังจากที่ในหลวงท่านมา เยี่ยมหมู่บ้านของเราแล้วเนี่ยในหลวงท่านก็ แนะนำ สอนให้ชาวบ้านเรา รักป่ารักน้ำ นะก็คือในหลวงท่านบอกว่า คือถึงแม้เราจะอยู่ ที่ห่างไกลหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยในหลวงท่านบอกว่า โซนนี้เราทำมาหากินแต่อีกโซนหนึ่งปล่อยเป็นป่าให้ขึ้นดี เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเราก็ทำเป็นโซนว่าโซนนี้เป็นป่านะเราไม่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องก็คือบางทีบางครั้งเราก็เอามา ตักมาใช้สอยอะไรได้แต่ก็คือโซนที่เราทำมาหากินเราก็ทำไป แล้วก็มาเสริมอะไรตัวเนี้ย ก็คือเกิดลิ้นจี่ขึ้นเกิดกาแฟขึ้นเกิดชาขึ้นเกิดอะไรที่นี่เกิดขึ้นมาเยอะแยะเลยครับ
ก่อนที่ในหลวงมาเนี่ยไม่รู้จักกาแฟเลยในหลวงแนะนำว่าปลูกกาแฟดีขายดีอะไรดีแนะนำปลูกเมื่อขายดีด้วยประชาชน หมู่บ้านชาวบ้านก็ดีใจเขาจะปลูกกาแฟเดี๋ยวนี้ ดีขึ้นกว่าสมัยเดิม มากๆเลยปลูกที่การเกษตรทางห้อง ไม่ต้องปลูกทุกปีปลูกครั้งหนึ่งก็อาศัยได้หลายๆปี
ด้วยพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหายาเสพติดบนพื้นที่สูง ในหลวงของเราได้ทรงตรากตรำพระวรกายโดยไม่ย่อท้อต่ออันตรายหรือความเหนื่อยยาก พระองค์ทำให้ขุนเขาที่เคยปกคลุมไปด้วยไร่ฝิ่นที่บ้านผาหมีกลายเป็นแหล่งผลิตพืชผลเมืองหนาวเช่นลิ้นจี่และแมคคาเดเมีย ไม่เพียงเท่านี้หมู่บ้านผาหมียังเป็นแหล่งปลูกกาแฟอาราบิก้าแหล่งใหญ่ที่ทำรายได้ให้แก่ชาวอาข่าในชุมชนนี้ ถึงปีละ 2 ล้านบาท ในจิตใจของชาวอาข่าบ้านผาหมีที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของในหลวงอย่างร่มเย็นเป็นสุขยังมีความรักและความกตัญญูกับพระองค์ท่านอย่างไม่เสื่อมคลาย พวกเราชาวไทยที่เกิดบนแผ่นดินไทยทุกคน ก็คงยังไม่ลืมพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ซึ่งได้ทรงอุทิศพระวรกายทรงงานหนักเพื่อคนไทยทั้งแผ่นดินมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้
คือในหลวงท่านสอนไว้ว่า แผ่นดินไทยเราถึงตรงไหนบุคคลที่อยู่ตรงนั้นคือคนไทย คำคำนี้โอ้โห ถ้าเราไม่มีคำคำนี้แล้วก็ไม่มีในหลวงของเราเนี่ยบางทีพวกเราอาจจะไม่ได้อยู่ในตรงนี้คือความแตกแยกของพวกเราจะเกิดขึ้นตรงนี้ไง แต่ในเมื่อในหลวงของเราเนี่ย ท่านบินไปทั่วประเทศไทยของเราท่านเหยียบไปทั่ว พื้นแผ่นดินหรือว่าพื้นปฐพีของไทยเราในหลวงท่านไปทุกที่และในหลวงท่านบอกว่าตรงนี้เป็นแผ่นดินของเรานะเราต้องอยู่ด้วยกันนะ
ขอให้นั่นหลวงอายุยืนขึ้น ให้เจริญขึ้น ถ้าไม่มีนั่นหลวง หมู่บ้านผาหมีนี่ไม่เป็นอย่างนี้ไม่รู้กระจายไปอยู่ที่ไหนไม่มีความสุข ไม่มีนั่นหลวงนะ นั่นหลวงแนะนำมาอยู่นี่ก็ให้เขาสมบูรณ์ขึ้นดีขึ้นเจริญขึ้น